สวัสดีครับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการล้านหนึ่ง Channel อยู่ในช่วงนี้นะครับตอนนี้ล้านหนึ่งก็มาอยู่ภูเขาอีกลูกหนึ่งฝั่ง อีกตรงข้ามนะครับที่ คลิปที่เราถ่ายที่ไร่ข้าวแต่ตอนนี้ล้านหนึ่งมาอยู่อีกด้านหนึ่งของ ภูเขา วันนี้ล้านหนึ่งพาเที่ยวก็ได้ พาท่านผู้ชมมาเที่ยวดูความสวยงามของ ภูเขาต่างๆนะครับที่อยู่ อำเภอแม่สอดครับ ครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ล้านหนึ่งก็อยู่ภูเขาอีกลูกหนึ่ง จากไร่ข้าวมาอยู่ฝั่ง น้ำตกธารารักษ์นั่นเองครับมองลงไปข้างล่างนะครับจะสูงมากเดี๋ยวเราดูความสูงข้างล่างครับตอนนี้ล้านหนึ่งอยู่บนยอดเขาสูง สูงมากๆครับ เนี่ยครับที่ข้างล่างก็จะเป็นน้ำตก ธารารักษ์ครับ ตรงข้างล่างจะเป็นหน้าผาสูงมากครับนี่ ล้านหนึ่งจะให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูความสูง ครับเดี๋ยวเราก็จะชมภาพวิวสวยๆพระอาทิตย์กำลังใกล้จะตกดินนะครับตอนนี้มี เมฆคลุมนิดหน่อย อาจจะมืดไปครับ เพราะว่าถ่ายสะท้อนแสง เดี๋ยวเราจะให้ชมฝั่งน้ำตกกันครับ เนี่ยครับ นี่ ที่มองเห็นสระนะครับจะเป็นน้ำตกธารารักษ์นั่นเองครับ ตอนนี้ล้านหนึ่งอยู่บนยอดเขาสูงมาก มองลงไปข้างล่างก็จะเป็น หมู่บ้านนะครับ แล้วก็สวนมะพร้าว ก็มีไร่ ข้าวโพดมันสำปะหลังแล้วก็จะมีไร่ทุเรียนอยู่ด้านโน้นครับ วันนี้ล้านหนึ่งพาเที่ยวก็พาท่านผู้ชมมาเดินเที่ยวชมวิวสวยๆธรรมชาติแบบ อยู่บนเขาสูงๆครับ บางท่านที่อยู่กรุงเทพอาจจะอยากจะชมวิว สวยๆ ตอนเย็นๆรถติดนะครับก็ เข้ามาชมคลิปล้านหนึ่งพาเที่ยว ก่อนกลับบ้านนะครับ จุดตรงนี้ก็เริ่มปลูกป่านะครับปลูก ต้นไม้ต่างๆเพื่อ ความสวยงามครับวันข้างหน้าจะเป็นป่าไม้ที่สวยมากครับตรงนี้ปลูกดอก พญาเสือโคร่งนะครับนี่ ครับเป็นหน้าผาสูง สูงมากๆนี่ครับมองลงไปข้างล่างนะครับ ครับท่านผู้ชมครับอากาศตอนเย็นๆสวยงามครับที่ จุดชมวิวจุดนี้นะครับเป็น เป็นลานกว้างๆติดกับวัด ติดกับวัดนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นวัดครับวัดป่า ครับท่านผู้ชมครับพระอาทิตย์กำลังจะลับภูเขานะครับเป็นภาพที่สวยงามมากครับ นี่นะครับรายการล้านหนึ่งพาเที่ยวก็พาท่านผู้ชมมาชมภาพสวยๆวิวสวยๆตามธรรมชาตินะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจธรรมชาติก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะครับจะไม่พลาดคลิปที่สวยๆครับ ครับท่านผู้ชมครับคลิปที่ผ่านมาที่อยู่ป่าข้าวเราจะอยู่ ภูเขาที่มองไปเห็นด้านโน้นนะครับสูงๆด้านโน้นครับ จะอยู่คนละ ที่กับจุดชมวิวไร่ข้าวนะครับตอนนี้ล้านหนึ่งก็ มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งของภูเขา นี่ครับเป็นบรรยากาศที่สวยงามจริงๆครับตอนเย็นๆ ครับท่านผู้ชมครับมาถึงช่วงสุดท้ายของรายการล้านหนึ่ง พาเที่ยววันนี้ล้านหนึ่งได้พาท่านผู้ชมมา เที่ยวชมธรรมชาติ ที่บนยอดเขาตรงน้ำตกธารารักษ์นั่นเองครับอยู่ จุดตรงนี้ก็จะเป็นจุดชมวิวที่สวยงามครับ มองลงไปข้างล่างก็จะมี ภูเขาครับนี่ดูครับ ภูเขาที่แสนสวยมากวันนี้ล้านหนึ่งต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมรายการล้านหนึ่ง Channel นะครับ วันนี้ล้านหนึ่งต้องขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ล้านหนึ่งด้วยครับบ๊ายบายครับ